จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์รายการที่จะมาวิเคราะห์แล้วก็ฟันธงนะครับตามสไตล์จ่าแตงทาง เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport ครับครับสำหรับคนรักกีฬานะครับใครที่ชื่นชอบกีฬาก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้กับทุกช่องทางของพวกเรานะครับทุกช่องทางออนไลน์เลยอ่ะวันนี้มี สาม คู่ที่น่าสนใจนะครับแม้ว่าฟุตบอลเนี่ยจะเริ่มน้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังมีฟุตบอลให้กับสายบู๊สายลุยได้ชมกันเหมือนเช่นเคยนะครับไปกันที่ลีกสวีเดนก่อนเลยครับเป็นคู่ระหว่างฮัมมาบี้ครับพบกับทางด้านของบรอมมาปอคาน่านะครับฮัมมาบี้เจ้าถิ่นเนี่ยห้าเกมหลังสุดนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็จะหลุดเสมอซะเยอะเลยนะครับเสมอไปถึงสามเกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดนี่ก็ยิงประตูไม่ได้ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือยิงประตูไม่ได้มาสองเกมติดต่อกันนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีกว่าเห็นๆนะครับชนะมาสามเกมจากห้าเกมหลังสุดนะครับแล้วก็เสียสกอร์เนี่ยเพียงแค่ประมาณสามประตูเท่านั้นเองนะครับในรอบห้าเกมที่ผ่านมานะครับดัชนีชี้วัดนะครับมองว่าฮัมมาบี้เจ้าถิ่นเนี่ยหากยิงได้หนึ่งสกอร์นะครับกินขนมเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของบรอมมาบอคาน่านะครับน่าจะสามารถที่จะบุกไปเอาชนะได้ไปกันที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับคู่ระหว่างดอลลี่ซิตี้พบกับโบฮีเมียนนะครับดอลลี่ซิตี้เนี่ยก็เป็นทีมอันดับที่สองของตารางนะครับเป็นรองจ่าฝูงนั่นเองครับส่วนทางด้านของโบฮีเมียนอยู่อันดับที่สี่ของตารางคะแนนนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับของทางด้านของดอลลี่ซิตี้เนี่ยก็แพ้ไปสองเกมด้วยกันนะครับชนะไปสองเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็พลาดท่านะครับบุกไปแพ้ต่อเซนต์แพทริกเนี่ยหนึ่งประตูต่อสี่ด้วยกันนะครับแต่ทางฝั่งของโบฮีเมียนหนักกว่าครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับและเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปแพ้ต่อโคกซิตี้เนี่ยสองประตูต่อหนึ่งด้วยนะครับผมดัชนีชี้วัดนะครับมองว่าวันนี้ดอลลี่ซิตี้หากชนะเพียงแค่หนึ่งสกอร์ก็จะได้กินขนมเพียงแค่ครึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับแต่ครึ่งชิ้นก็ยังดีครับเพราะว่าภาษีของเจ้าถิ่นยังดูดีกว่าและพวกเขาก็ต้องการแต้มนะครับเพื่อที่จะไล่บี้จ่าฝูงให้ได้นะครับดังนั้นจ่าแตงชอบไปที่ทางด้านของดอลลี่ซิตี้ครับไปกันอีกคู่หนึ่งครับแชมร็อคโรเวอร์นะครับพบกับทางด้านของ ยูซีดับลินนะครับแชมร็อคโรเวอร์นี่ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะดีเลยนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปเอาชนะทางด้านของซิโก้โรเวอร์ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับแชมร็อคโรเวอร์เจ้าถิ่นนะครับเป็นจ่าฝูงด้วยนะฮะห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสามเกมแล้วก็หลุดแพ้ไปสองเกมนะครับสองเกมหลังสุดเนี่ยชนะรวดนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะทางด้านของซิโก้โรเวอร์ไปสามประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับสองเกมหลังสุดนี่ก็ยิงได้ถึงห้าสกอร์นะครับและก็ไม่เสียประตูให้ใครด้วยครับแตกต่างจากทางด้านของ ยู ซี ดับเบิลยู มากเลยนะครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดนี่แพ้รวดนะครับแล้วก็เสียประตูยับเยินเลยนะครับพวกเขาไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเลยนะครับในฤดูกาลนี้ห้าเกมหลังสุดแพ้รวดไม่พอนะครับในฤดูกาลนี้พวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เสมอสามเกมอีกสิบห้าเกมแพ้รวดเลยครับทำให้ดัชนีชี้วัดโอ้โหมองเลยว่าวันนี้นะครับแชมร็อคโรเวอร์จะต้องยิงถึงสามสกอร์นะครับถึงจะมีอะไรให้กลับมานะครับซึ่งสามสกอร์นี่ก็ต้องบอกว่ามีอะไรที่น่าลุ้นมากกว่าเนื่องจากว่า ยู ซี ดับเบิลยู เนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะครับในฤดูกาลนี้นะครับดังนั้นจ่าแตงชอบไปทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์ครับ วันนี้ สาม ตัวนะครับที่จ่าแตงชอบนี่ก็มีทางด้านของบรอมมาปอคาน่านะครับมีทางด้านของดอลลี่ซิตี้และก็มีทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์นะครับนี่คืองานชุดสำหรับสายบู๊สายลุยนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับติดตามกันได้ทางรายการจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์นะครับทาง เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport ครับครับสำหรับคนรักกีฬานะครับส่วนใครที่ชื่นชอบตัวผมนะครับโดยเฉพาะการวิเคราะห์ต่างๆนี่ก็สามารถเข้ามาพูดคุยเป็น Exclusive กันได้นะครับที่ ไลน์ แอด แอท ท็อป สี่สิบสี่ นะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากแน่นอนนะครับในอนาคตอันใกล้นี้ครับก็ฝากทั้งสองช่องทางนะครับทาง เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport ครับแห่งนี้นะครับแล้วก็ทาง ไลน์ แอด แอท ท็อป สี่สิบสี่ นะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ